สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูน้ำตาลเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาเรียนกันในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะเด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก่อนเข้าสู่บทเรียน เรามาเรียนรู้กันเรื่องการลบกันค่ะเด็กๆ ไปเริ่มกันเลยค่ะ
ห้าลบสามเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆห้าลบสามวิธีคิดคิดอย่างไรนะคะเด็กๆอ่ายกนิ้วขึ้นมาห้านิ้วค่ะเหมือนเดิมเลยนะคะห้านิ้วนะคะ ห้าลบสามใช่ไหมคะเด็กๆเราจะต้องหักออกสามนิ้วนะคะเด็กๆหักนิ้วออกสามนิ้วนะคะหนึ่ง สอง สามเหลือเท่าไหร่คะเด็กๆเหลือสองค่ะเก่งมากค่ะต่อไปนะคะหกลบสามเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆวิธีคิดคิดอย่างไรนะคะหกลบสามเด็กๆยกนิ้วขึ้นมาหกนิ้วค่ะ อ่าสองข้างแบบนี้เลยนะคะ หกลบสามเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆอ่า เด็กๆหักนิ้วมือลงนะคะสามนิ้วค่ะพร้อมแล้วทำพร้อมกันเลยนะคะหนึ่งสองสามเหลือเท่าไหร่คะเด็กๆเหลือสามเก่งมากค่ะต่อไปนะคะสี่ลบสาม สี่ลบสามเหลือเท่าไหร่คะเด็กๆสี่ลบสามเท่ากับเท่าไหร่คะ สี่ลบสามวิธีคิดคิดอย่างไรนะคะเหมือนเดิมเลยเด็กๆยกนิ้วขึ้นมาสี่นิ้วค่ะ นับพร้อมกันเลยนะคะหักออกสามนิ้วใช่ไหมคะเด็กๆหนึ่ง สอง สามเหลือเท่าไหร่คะลูกเหลือเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะเหลือหนึ่งนะคะเด็กๆทบทวนบ่อยๆนะคะจะได้จำได้นะ ค่ะเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเด็กๆหยิบหนังสือวิชาคณิตศาสตร์เล่มสี่ขึ้นมาเลยค่ะเล่มนี้จะเป็นเล่มใหม่นะคะเด็กๆเล่มเก่าอ่าเราเรียนไปหมดแล้วนะคะครบเล่มแล้วนะคะ ชื่อนะคะวิชาคณิตศาสตร์นะคะสำหรับเด็กประถมวัยเล่มสี่นะคะการวัดเลขาคณิตค่ะเด็กๆเด็กๆหาเจอไหมคะ เจอแล้วเปิดมาหน้าสองค่ะเปิดมาหน้าสองค่ะเด็กๆเราไปดูโจทย์พร้อมๆกันนะคะว่าเขามีไว้ว่าอย่างไรนะคะสังเกตภาพและเขียนเครื่องหมายถูกในช่องว่างของแถวแสดงการเรียงลำดับความสูงจากเตี้ยที่สุดไปสูงที่สุด อ่าถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆเด็กๆเห็นรูปภาพไหมคะเด็กๆอ่ารูปภาพแรกนะคะจะมีเสาธงใช่ไหมคะเด็กๆแล้วก็มีอาคารโรงเรียนใช่ไหมคะอาคารเรียนนะคะเด็กๆมีเสาธงและอาคารเรียนนะคะแล้วก็ต้นไม้ในโจทย์เขาบอกไว้ว่าให้เด็กๆนะคะ เรียงลำดับนะคะจากเตี้ยที่สุดไปสูงที่สุดนะคะคือเรามาเรียงลำดับความสูงกันนะคะเด็กๆอ่า เด็กๆจะต้องติ๊กถูกในช่องที่เรียงลำดับที่ถูกนะคะเด็กๆถ้าช่องไหนผิดเรียงไม่ถูกนะคะเด็กๆจะอ่าเราจะต้องปล่อยว่างไว้นะคะลูกอ่าเรามาเริ่มกันเลยนะคะข้อแรกนะคะเสาธง อ่าเตี้ยสุดไหมคะเด็กๆเสาธงเตี้ยสุดไหมคะ ใช่แล้วค่ะไม่ใช่นะคะเสาธง ยังสูงอยู่นะคะแล้วอาคารเรียนล่ะคะเด็กๆอาคารเรียนสูงสุดนะคะเด็กๆไม่ใช่นะคะต้นไม้เตี้ยสุดนะคะดังนั้นข้อนี้ถูกไหมคะเด็กๆใช่แล้วค่ะข้อนี้ไม่ถูกต้องนะคะอ่าต่อมาค่ะเด็กๆดูข้อที่สองนะคะเด็กๆเห็นต้นไม้ไหมลูก อ่าต้นไม้เตี้ยสุดไหมคะ เก่งมากค่ะต้นไม้นะคะเป็นอ่าที่เป็นลำดับที่เตี้ยสุดนะคะ อ่าต่อมานะคะเป็นเสาธงใช่ไหมคะเด็กๆเสาธงเตี้ยกว่าอาคารเรียนไหมคะ เก่งมากค่ะเสาธงเตี้ยกว่านะคะต่อมาดังนั้นนะคะเด็กๆอาคารเรียนจะต้องสูงสุดใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะดังนั้นข้อสองเรียงลำดับถูกต้องไหมคะ เก่งมากค่ะดังนั้นนะคะเด็กๆจะต้องติ๊กถูกในช่องที่สองใช่ไหมคะ ในรูปภาพที่สองช่องสองเลยนะคะดังนั้นเด็กๆติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปค่ะทำเหมือนที่คุณครูน้ำตาลพาทำเลยนะลูก อ่าต่อไปนะคะเด็กๆข้อนี้นะคะอาคารเรียนนะคะเด็กๆสูงสุดไหมคะ ใช่แล้วอาคารเรียนสูงสุดนะคะต่อมาเป็นเสาธงใช่ไหมคะ ใช่ค่ะต่อมาเป็นต้นไม้ใช่ไหมคะ ในโจทย์เขาบอกไว้ว่า ให้เรียงลำดับความสูงจากเตี้ยสุดไปไปอ่าไปสูงที่สุดนะคะดังนั้นข้อนี้ถูกต้องไหมคะเด็กๆไม่ถูกต้องนะคะดังนั้นข้อนี้เราจะปล่อยว่างนะคะเด็กๆไม่ต้องอ่าใส่เครื่องหมายลงไปนะคะจะมีแค่ข้อสองใช่ไหมคะเด็กๆที่เขาเรียงลำดับถูกต้องใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ค่ะเด็กๆเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อแรกนะคะเลขหนึ่งเลขสามเลขหกเลขเก้าและเลขห้านะคะโจทย์เขามีไว้ว่าอย่างไรนะคะคำสั่งจงเขียนเรียงลำดับ เลขจากน้อยไปหามากให้ถูกต้องนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆข้อแรกนะคะเลขไหนน้อยสุดคะเด็กๆเลขไหนมีจำนวนน้อยสุดคะ คือเลขหนึ่งนะคะเก่งมากค่ะ อ่าลำดับที่สองนะคะลำดับที่สองคือเลขอะไรคะ เลขสามนะคะเก่งมากค่ะและลำดับที่สามค่ะคือเลขอะไรคะเด็กๆเลขห้านะคะเก่งมากค่ะ และลำดับที่สี่นะคะคือเลข หกนะคะเด็กๆเขียนหกลงไปและลำดับที่ห้านะคะ คือเลขอะไรคะเด็กๆเลขเก้านะคะถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะข้อสอง มีเลขศูนย์เลขห้าเลขสิบเลขสี่และเลขหกนะคะเด็กๆเลขไหนน้อยสุดคะลูก เลขศูนย์นะคะอ่าเด็กๆเขียนเลขศูนย์ลงไปค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเลขลำดับที่สองคือเลขอะไรคะ เลขสี่นะคะถูกต้องค่ะต่อไปค่ะลำดับที่สามคือเลขอะไรคะเด็กๆเลขห้านะคะเก่งมากค่ะ และลำดับต่อไปคือเลข หกนะคะเก่งมากค่ะ ลำดับสุดท้ายคือ เลขสิบนะคะ ข้อสาม มีเลขแปดเลขสี่เลขหกเลขสองและเลขเก้านะคะ เลขที่น้อยสุดนะคะเด็กๆจำนวนน้อยสุดคือเลขอะไรคะ เลขสองนะคะเด็กๆใส่เลขสองลงไปในช่องแรกเลยค่ะ ต่อมานะคะเลขสี่เลขหกเลขแปดและเลขเก้านะคะเลขไหน น้อยสุดคะเด็กๆในลำดับที่สองเลย เลขสี่นะคะ เก่งมากค่ะและต่อไปค่ะเด็กๆระหว่างเลขหกและเลขแปด อันไหนมีจำนวนน้อยกว่ากันคะเด็กๆ เลขหกนั่นเองนะคะเด็กๆเขียนเลขหกลงไปค่ะ ต่อไปนะคะเลขแปดและเลขเก้า เลขแปดและเลขเก้าเลขไหนมีจำนวนน้อยกว่ากันคะเด็กๆ เลขแปดนั่นเองนะคะ เด็กๆใส่เลขแปดลงไปนะคะ และต่อด้วยเลขเก้านะคะ ในช่องสุดท้ายค่ะ เก่งมากค่ะ และข้อสี่นะคะ ไปต่อข้อสี่เลยนะคะ อ่า มีเลขเจ็ด เลขหนึ่ง เลขสาม เลขห้า และเลขเก้านะคะ เด็กๆ เด็กๆดูนะคะ ว่าเลขไหนจำนวนน้อยสุดนะคะ เลขหนึ่งนั่นเองค่ะ ถูกต้องค่ะ และลำดับที่สองคือเลขอะไรคะเด็กๆ เลขสามนะคะ เด็กๆใส่เลขสามลงไปค่ะ ลำดับที่สามนะคะ คือเลขอะไรคะ ระหว่างเลขห้ากับเลขเจ็ด เลขห้ากับเลขเจ็ด จำนวนไหนน้อยกว่ากันคะเด็กๆ เลขห้านะคะ เก่งมากค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ เลขเจ็ดกับเลขเก้า เลขไหนจำนวนน้อยสุดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เลขเจ็ดนะคะ จะมีจำนวนน้อยกว่าเลขเก้านะคะ และลำดับสุดท้ายก็คือเลขเก้านั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องการลบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงวันนี้เด็กๆก็กลับไปทบทวนวิชาที่เรียนในวันนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะเด็กๆ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ